สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพาทำ เกี๊ยวนึ่ง ลูกชายบ่นว่าอยากกินหลายวันแล้ว วันนี้ก็เลยจะมาชวนทำเกี๊ยว นึ่ง ซื้อแป้งเกี๊ยวมารอแล้ว เดี๋ยวก่อนอื่นต้องทำส่วนผสมก่อน ส่วนผสมก็จะมี แครอท หอมใหญ่ หมูบด จะมี น้ำมันหอย ซอส แล้วก็น้ำตาล นิดหน่อย sugar นิดหน่อย แต่งรส ไม่แต่งไม่อร่อย พริกไทยแต่จะไม่เอาอันนี้หรอกให้ดูเลยว่าพริกไทย แต่จะไปตำพริกไทยเม็ด มันจะหอมกว่ากัน หอมแล้วก็อร่อย อร่อยกว่าเยอะ ถ้าเราเอาอันนี้มันจะไม่มีกลิ่น กลิ่นมันจะอ่อนๆ แต่อันนั้นกลิ่นมันจะหอมมาก วันนี้น่าจะไม่มีรากผักชีในตู้เย็น จะลองดูก่อนว่ามีไหม ถ้ามีรากผักชีก็ใส่รากผักชีเข้าไปด้วยนะคะ มันก็จะหอมอร่อย เตรียม ต้อง ถ้าลูกใครไม่ชอบกินผักแล้วก็ ใส่นิดใส่น้อย แต่ก็ใส่ ไว้ข้างในเขาไม่รู้หรอก นะคะ เป็นเกี๊ยวเราจะเอาไป นึ่งหรือเอาไปทอด หรือนึ่งแล้วไปทอดก็อร่อยนะ นี่ ทำแบบนึ่ง หรือว่าเขากลับมาเขาจะใช้เป็นแบบหม้อทอดไร้น้ำมัน อะไรประมาณนี้ก็อร่อยเหมือนกัน หรือไม่มีหม้อ ไม่มีเตาแก๊ส ไม่มีหม้อทอด ไมโครเวฟก็ใช้ได้ค่ะ มันจะออกมาคนละรสชาติ แต่ก็โอเคอะ คือง่ายๆเราทำยังไงก็ได้ให้มันสุกอะค่ะ ถ้าเราปรุงอร่อยแล้วมันก็อร่อยแหละ เราชอบกินแบบไหนชอบผักอะไรเราก็ใส่เข้าไป แต่อันนี้ ลูกไม่ค่อยชอบผักเท่าไหร่ ก็ใส่ซะหน่อย ผัดกะเพราก็จะบ่นว่าผัดกะเพราทำไมต้องใส่ผักด้วย เขาใส่ผักให้กินก็บุญแล้วเนาะ ตามร้านอาหารอย่างเงี้ย ร้านอาหารตามสั่งอะไรอย่างเงี้ย ไปสั่งผัดกะเพราก็ได้ ข้าวโพดอ่อนได้หอมใหญ่ ถามคนกินไหมว่าเอาหรือเปล่า กินบ้างก็ดีค่ะ ก็ดี ไม่กินเลยก็ไม่ดีเนาะ มันจะได้ช่วยให้เราย่อยง่ายๆ เมื่อวานก็ทำโยเกิร์ตก็อร่อยมาก แต่ว่าไม่ได้เอามาให้ดู เดี๋ยวรอ ทำอีกรอบนึงจะเอามาให้ดู อร่อยค่ะ อร่อยโยเกิร์ต สูตรของ แม่บ้านตุรกีคนหนึ่งเข้ามาให้ดู เขาชอบเรียกตัวเองว่าพี่พี่อะค่ะ เขาทำอร่อยคนนั้นอะ เขาทำขนมทุกอย่างเขาอะอร่อย ดูลูกเขาตุ้ยนุ้ย นั่นอะเขาทำ เขาจะบอกว่าชอบกินอะไรก็ใส่เหมือนกันเลยคิดเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็จะทำเหมือนกัน ใส่ก็ไม่เยอะหรอก อันนี้ครึ่งหัวน่าจะพออีกครึ่งหัวไม่น่าจะเอาหรอกมั้งเนี่ย ก็เดี๋ยวลูกจะบอกว่าทำไมมีแต่ผักอีกอะ แต่เอาจริงๆใส่ผักเยอะมันก็อร่อยนะ อร่อยเราไม่อร่อยเขาเนาะ <laughs> ซาลาเปาทอดเขาก็ใส่นะ ใส่ ต้นหอม ใส่ แครอทหอมใหญ่ เยอะแล้วอะ เอาแค่นี้พอ แล้วมันจะเยอะไป มันไม่ได้ทำขาย ทำกินสองแม่ลูก เยอะไปก็จะกินไม่หมด อัดแข็งไว้เหรอ เมื่อคืนก็ทำแป้งพิซซ่า ทำแป้งพิซซ่าใส่ตู้เย็นไว้ ก็ว่าจะทำให้กิน พรุ่งนี้ พรุ่งนี้หยุด ไปซื้อของกลับมาก็ว่าจะ ทำพิซซ่า ยังไม่มีชีสเลย ไปซื้อชีสก่อน แถวนี้ไม่มีขายหรอก อยากกินอะไรก็ต้องเข้าเมืองนู่น เข้าเมืองพัทยา นี่เราอยู่บ้านนอก ตะเคียนเตี้ย ที่นี่ มีแต่ไม่มีครบทุกอย่างนะคะ ถ้าจะเอาจริงๆ จะเอา market ใหญ่ๆ จริงๆ ก็ต้องเข้าพัทยา แมคโคร โลตัสใหญ่ก็ต้องอยู่พัทยา ตะเคียนเตี้ยก็จะมีแต่ เซเว่น โลตัสเล็ก ก็พอได้อยู่ แต่มันมีไม่ครบ ถ้าอยากกินของ เยอะๆ ผักอร่อยๆก็ต้องไปแมคโคร เพราะว่าแม่ค้าที่นี่ก็ไปซื้อแมคโครแหละมาขาย เพราะว่าของเขาเยอะผักเขาเยอะ ถ้าอยากกินผักอร่อยๆเราก็ต้องไปโน่น ใหญ่ไปไหม เราน่าจะไปผัดก่อนไหม อันนี้เนาะ ผักสดนี่น่าจะไปผัดก่อนเนาะ แล้วค่อยมาห่อ มาปั้นห่อ เนี่ยมันเยอะนะเนี่ย เยอะเลย สองอย่างก็ครึ่งกะละมังแล้วเนี่ย ต้องไปผัดไหม ผัดให้สุกก่อนไหม หรือว่าห่อสด ขยำสด แล้วก็ปั้นเป็นก้อนเหรอ ลองดู ทำยังไงบ้างเนาะ ผักหมู ใส่หมูลงไปเลยเหรอไม่ตวงเหรอไม่ตวงหรอกทำกิน ไม่ได้ทำ ไม่ได้สอนทำชวนทำกินไม่ได้สอนทำ เราทำด้วยใจมันจะอร่อย ถ้าเราทำเราวัดมันเราวัดปริมาณจากใจเรานี่แหละ เราคิดว่า เมื่อก่อนเคยเป็นแม่ครัว แล้ว ต้องออก เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าไม่ชิมอาหารให้ ลูกค้าเวลาลูกค้าสั่งอาหารก็จะทำเลย ทำอะไรก็เนี่ยโยนใส่ทุกสิ่งอย่างเข้าไป แล้วก็ตักใส่จานเสิร์ฟเลย เขาบอกว่าถ้าไม่ชิมจะรู้ได้ยังไง ก็ มันก็อร่อยอ่ะก็ไม่ต้องมาวัดกันที่ว่าชิมหรือไม่ชิมต้องไปถามคนกินว่าอร่อยไหม คนกินเขาก็บอกว่าอร่อย คือเขาติดใจแหละเขาถึงมาบ่อย เขาบอกอร่อยมาก แต่ เจ้าของร้านเขาบอกว่ามันไม่ชัวร์ แต่เราติดนิสัยเขาจะให้เราไปชิมทุกจานมันก็ไม่ได้ไหม อย่างคนทำส้มตำอย่างเงี้ย คุณชิมทุกจานมันก็ไม่ใช่ละลิ้นก็ชาแหละ ใช่ไหม มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่ต้องมานั่งชิมคนที่ชิมนั่นคือคนที่แบบไม่มั่นใจ ทำอะไรแล้วไม่มั่นใจ ถ้าคนที่เขา เป็นแม่ครัวจริงๆอ่ะ เชฟจริงๆอ่ะเขาวัดจากใจเขานั่นแหละ คือเขาจะมีทุกสิ่งอย่างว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 างไว้แล้วเขาก็จะมีช้อนของเขา เขามีช้อนของเขาอยู่แล้ว กระทะร้อนใส่เครื่อง เติมเติมเติมตามที่เขาทำตามที่เขาชิม เขาไม่ได้ไปเปลี่ยนปริมาณเขาทำจานต่อจานจานต่อจานเขารู้ว่า อะไรเท่าไหร่ ไม่ต้องมากำหนดว่าอุ้ยไม่ชิมจะรู้เหรอ อันที่ชิมเขาไว้สำหรับคนที่ทำไม่เป็น สำหรับคนที่เป็นอยู่แล้วแล้วก็ ชิม กับการไม่ต้องชิมอ่ะ มันไม่ต้องชิมหรอก ก็เลยไม่ลงตัวเขาบอกว่า โอเค ฉันไม่ปลื้ม จะเปลี่ยนเชฟใหม่ก็คือง่ายๆก็ไม่ได้เกี่ยวกับชิมไม่ชิมหรอกเขาก็อยากจะเปลี่ยน เชฟผู้ชายนั่นแหละ ก็อยากเอาผู้ชายมาทำนั่นแหละ ทุกอย่างนะถ้าเป็นผู้ชายทำหรือค้าขายอย่างเงี้ย มันจะดีนะขายดีเลย ผู้หญิงทำเขาก็ไม่ค่อยจะ โอ้ไม่ค่อยจะซื้อหรอก ก่อนขายของอีกอะ ถ้าเป็นผู้ชายทำนี่ทำไมจะต้องแบบดีทุกสิ่งอย่าง อันนี้เป็นคนต่อต้าน อันนี้เป็นเหตุผลส่วนตัว ไม่เกี่ยวใครหรอกนะ เป็นเหตุผลส่วนตัวว่าทำไมผู้หญิงผู้ชายมันก็เท่าเทียมกัน ทำไมจะต้องแบบว่า ผู้ชายอะทำอาหารอร่อยนะ แต่นี่เป็นคนหนึ่งที่ไม่กิน ที่ไม่ค่อยซื้อของที่ผู้ชายทำขาย อย่างไอติมอย่างเงี้ย ไอติมอย่างเงี้ย ไม่ค่อยซื้อกินอย่าง โรตีไอติมอย่างเงี้ย ถ้าผู้ชายขายกิ้ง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 อย่างเงี้ย คืออะไรที่เกี่ยวกับมือสัมผัสอะไม่ค่อยกิน เหตุผลเหรอ เหตุผลทุกคนน่าจะรู้อยู่นะ ทุกคนน่าจะรู้แหละว่า ทำไม อะไรอย่างเงี้ย เราคิดเยอะไปไหม เราอาจจะคิดเยอะไปนะ ว่า เขาเป็นผู้ชายอะเนาะ แล้วเขาเวลาเขาไปขายของอะ เกิดก็ปวดฉี่ขึ้นมาเงี้ย ผู้หญิงก็ต้องมีห้องน้ำใช่ไหม ถึงจะเข้า ก็ล้างไม้ล้างมือ แต่ผู้ชายก็ไม่ต้องการห้องน้ำไง ถ้าไม่ใช่ปวดหนัก เขาเข้าข้างทางที่ไหนก็ได้ไง ก็เลยคิดเยอะ เขาล้างมือเปล่าวะ อะไรประมาณนี้ <laughs> คิดแล้วก็ขำ เพราะว่าเราเป็นคนแบบนั้น บางคนบอกคิดเยอะไปหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย อันนี้เขาก็จะบอกว่า แล้วมันได้ที่แล้วเหรอนั่น ได้ที่แล้วชิมก็ได้อะ ได้ที่แล้ว คือมันไม่ต้องชิมเยอะ โอเค เสร็จแล้ว เราก็มาห่อกัน จะมาห่อกัน ห่อกัน ไม่เอา เก็บไว้ก่อน ถามว่าใส่พริกไทยตอนไหน โอ้โห ลืมมาให้ดู <laughs> ลืมให้ดูตอนใส่พริกไทย จะห่อแล้วเนี่ย ดีนะวันนี้ไม่มีรถขายของ ไม่มีเสียงดัง วันนี้อยู่บ้าน ไปทำงานตอนเช้า ไม่ค่อยจะแฮปปี้แล้วเบื่อฝรั่ง เบื่อมากเลย คิด เดี๋ยวจะหาทาง เลิกทำงานแล้ว อยากเกษียณแล้ว เบื่อมาก มันอันนิดเดียว ก็จะ มันจะห่อยังไงเราไม่เคยห่อ ไม่เคยห่อ เขามีที่ไอ้ มีอะไรนะเขามีพิมพ์เกี๊ยว ลูกบอกว่า แม่ก็ห่ออย่างนั้นก็อร่อยอยู่แล้ว ลูกว่า เขาเอาความอร่อยเขาไม่ได้เอาความสวยงามเขาว่านะ ยังไงให้มันสวยอะ ยังไงให้มันสวย นี่นะ ต้องเอาน้ำทาไหม ใช้น้ำไหม ใช้น้ำหน่อย หาใส่ หาวิธีห่อก่อนห่อยังไงให้มันสวย ไปเห็นแผ่นอยู่ในโลตัสก็เลยซื้อมา ว่าลูกอยากกิน แต่ถ้าเป็นแผ่นในตลาดแผ่นมันจะใหญ่กว่านี้นะ แผ่นใหญ่กว่านี้ แล้วก็มันสีน่ากินกว่านี้ อันนี้ ซื้อจากโลตัส เห็นมันวางขาย ก็เลยหยิบมา ว่ามีหมูบดอยู่ ก็เลยหยิบมา เอาน้ำใส่ น้ำใส่ เดี๋ยวเย็นนิดนึงนะ จะบ่นว่าอะไรนะ เมื่อก่อน จะพูดกับลูกคนเล็กว่า มีอะไรที่แม่ทำให้อร่อยบ้าง มันตอบทันควันเลยข้าวหลามไงแม่ทำไม่เป็น <laughs> ทำไม่เป็นจริง ก็ทำไม่เป็นนะ ตอนเป็นเด็กก็เคยเอาแต่ข้าวเหนียว เปล่าๆเนาะ เอาข้าวเหนียวข้าวสารเหนียวเนาะ ใส่เข้าไปในกระบอกไม้ไผ่นะที่เราไปตัดมาที่ต้นที่มันยังไม่แก่นะถ้าแก่แล้วมันก็ จะไม่อร่อยเนาะเยื่อมันก็จะบาง แต่ถ้าเป็นต้นอ่อนๆเยื่อมัน หนา แล้วก็ พอเราผ่ามาเยื่อมันจะ เหนียวแล้วก็ติด ก็อร่อย คือสมัยก่อนเนาะเป็นเด็ก ข้าวหลามเนี่ย ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะ มีแต่ข้าวเหนียวนี่แหละ กรอกลงไป แช่ไว้คืนนึง เช้ามานั่งผิงไฟหนาวเนาะหน้าหนาว นั่งผิงไฟก็เอาข้าวหลามใครของมันมาเผาแล้วก็เผามันเผาข้าวหลามกินนะมันก็อร่อยนะ มันก็ไม่ต้องมาใส่น้ำตาลเหมือนสมัยนี้นะ เห็นเขาย่างมันตามห้างไหม จริงๆเขาก็ไม่ได้ย่างเลยหรอกเขาก็เอาไปต้มก่อนต้มกับน้ำตาลก่อน แล้วเขาก็มาย่างก็บอกมันหวาน เนี่ยมันก็หวาน แต่สมัยก่อนมันเผาก็คือมันเผาจริงๆนะไม่ได้ ปรุงแต่งรสชาติ ข้าวหลามก็คือข้าวหลามธรรมดา กินแบบ ไม่ต้องมี ไม่มีเครื่องอ่ะคนจนเนาะก็เป็นเด็กอ่ะเป็นเด็กทำได้แค่ไหนก็ไปตัดได้แค่ ไม้ไผ่อ่อนๆ ที่ ไม้มัน ยาวขึ้นมาที่มันพ้นสายตาคนที่มันไม่ได้เป็นหน่อไม้เนี่ย ต้นอ่อนๆขึ้นมา ก็ตัด แล้วก็อยากได้อันใหญ่ก็เอาตรงโคนมันอยากได้อันเล็กก็เอา ไปปลายยอดมัน มากรอกข้าวสารแช่ไว้ เช้าก่อนไปโรงเรียนตื่นตี 5 ตี 4 ตี 5ก็มานั่งผิงไฟ เผาข้าวหลาม สุกก็กินไปโรงเรียนพอดี ก็อร่อยนะก็เป็นขนมความหวานมาจากข้าวนั่นแหละ ความหวานของข้าวความหอมของการที่เรา เผาจากไฟ ก็หอมก็หวานอร่อยดีนะ นี่เห็นไหมคะ ทำได้แค่นี้แหละ ไม่น่าจะทำได้สวยกว่านี้ ทำได้สวยกว่านี้ ทำไม่เป็น ไม่ใช่มืออาชีพ ไม่น่าจะทำขายได้นะนี่ เคยทำแต่ปอเปี๊ยะ ว่าจะไปหาทำปอเปี๊ยะ ทอดขาย ทำแหนมคุก ปอเปี๊ยะทอดตั้งหลักแล้วว่าจะไปขาย โควิดมา หยุดสต็อป เลิกล้มความคิดอยู่ไปก่อน ตอนนี้ก็เลยอยู่เฉยๆเลย เนี่ยมันก็ได้แค่นี้ไม่สวย ทำไม่เป็น ว่าทีแรกอะ จะไปซื้อจะไปทำรถพ่วงมอไซค์ แล้วก็ ทำแหนมคุกขายขี่ไปจอด ขายหน้าโรงเรียนหน้าเซเว่นเลยนะ น่าจะดีกว่าเป็นลูกจ้างเขาปวดหัว งานน่ะไม่เหนื่อยไม่หนักมากหรอก หนักใจ ปวดหัว อยากหลุดพ้น อยากหลุดพ้นสักทีนะ ไม่อยากอยู่กับชีวิตแบบนี้นะเบื่อ เบื่ออยู่กับคน อยากไปขายของเหมือนเดิมแต่ก่อนนะ แขนก็ ตอนนี้แขนใช้ได้แล้ว แขนที่เคยผ่าตัดมาใช้ได้แล้ว ก็ดีแล้วแหละ ดูสถานการณ์ก่อน ถ้าไปได้นะ ก็ดี ไปดูหลายๆที่แล้วว่าจะขี่รถเซอร์เวย์ไปดูที่ทางที่จะขาย เพราะเห็นคนแถวนี้เขาขี่รถพ่วงไปขายไกล เคยไปดูแล้ว เขาบอกไปถึงนู่น ทางสนามกีฬาตะเคียนเตี้ย ไปทางหนองมะนาว ไกลอยู่นะ ไหวไหมคิดดู ถ้าไหวเราก็ไป ไม่ไหวเราก็จอด ค่ะ แต่นี่แหละ คนที่ไม่กล้าที่จะขับรถยนต์ ทำอะไรก็ลำบาก ถ้าขับรถยนต์เป็น ขับไปขายแตงโมเนาะ มันก็ได้เงินเนาะ มีแต่ความคิดในสมองนะ จะทำไม่ได้เลย อยากทำอะไรเองได้ทุกอย่าง ในสิ่งที่ทำไม่ได้นี่แหละ ขับรถกลัว หัดมาตั้งแต่อายุ18ก็ไม่กล้า สุดท้ายก็นั่งแท็กซี่เหมือนเดิม ก่อนบ้านอยู่กรุงเทพเนาะ บ้านอยู่แถวๆวัดลาดปลาเค้า ออกไปหัดขับอยู่แถวแถวหน้าสวนสยาม เมื่อก่อนถนนมันโล่ง มันไม่มีรถเหมือนสมัยนี้ ขับกลับบ้านได้เลยนะ หัดอยู่สวนสยาม หัดจนเป็น ขับกลับบ้านได้เลย ก็คนถามว่า อ้าวแล้วตอนนี้ อยู่คนเดียวเหรอ สามีไปไหน สามีก็ไปอยู่กับเมียเขา เขาไม่ได้เป็นเมียน้อยหรอกนะคนนั้นน่ะ เขามาทีหลังเมียน้อย <laughs> จะไปเรียกเขาว่าเมียน้อยไม่ได้ เพราะว่าเขามาทีหลังเมียน้อย เขามาตอนที่หย่าแล้ว ก็เลยเรียกเมียน้อยไม่ได้ แต่คนที่เป็นเมียน้อยหายไปไหนไม่รู้ เขาไม่ชอบเป็นเมียหลวง ไม่ชอบเป็นเมียหลวง แล้วก็ไม่ชอบเป็นเมียน้อย อยากเป็นเมียคนเดียว มันก็เลยยากสมัยเนี้ย สมัยนี้ผู้ชายมันน้อย ถ้าใครหวังที่ว่าอยากจะเป็นเมียคนเดียวอ่ะ ก็เลยยาก จะต้องอยู่อย่างนี้แหละ กลับไปบ้าน คนก็ถาม วิไปหาผัวฝรั่งเหรอ ก็ตอบไปได้คำเดียวว่า ถามฝรั่งก่อนไหมว่ามันจะเอาฉันหรือเปล่า คนก็บอกเด็กบ้าพูด พูดคนเดียวพูดกับคนดูนี่แหละ พูดกับคนดูนี่แหละว่า เลิกถามสักทีคนที่ถามนะ คนที่ถามก็น่าจะดูอยู่แหละ <laughs> ว่าไม่ต้องถามไม่ต้องบอกหรอก ดูซะก่อน กรุณามองหนังหน้าดิฉัน ก่อนแล้วค่อยถามว่าทำไมไม่เอาผัวฝรั่ง ฉันถามฝรั่งอ่ะมันจะเอาฉันไหม พูดหยอกกันเล่นๆนะ เราไม่ใช่สายนั้นนะเราไม่ใช่สายฝอนะ เราสาย adventure อยู่คนเดียวก็เฟี้ยวได้นะ ไปไหนก็ได้โลดโผน ไปไหนก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปคนเดียว ไกลแค่ไหนก็ไป จับ Google Map ไปก็ไปได้นะ เราก็เลยไม่จำเป็นต้องมีใครนะ ลูกก็เรียนจบหมดแล้วมีครอบครัวแล้วแต่คนโตไม่มี คนโตนี่ก็ แม่นี่แหละ เล็กก็มีเมียไปแล้ว เรียนจบมีงานมีการทำมีเมียแล้ว ก็สบายแล้ว แล้วทีนี้เราไม่จำเป็นจะต้อง ดิ้นรนหา ใครที่ ยังไม่เคยอยู่คนเดียวนะ เขาบอกว่าทดลองนะลองอยู่นะ ลองอยู่คนเดียวดู ก็จะสบาย ไม่ต้องไปคอยบ่นใครไม่ต้องหาข้าวให้ใครกินไม่ต้องซักผ้าให้ใคร พูดเรื่องซักผ้าน้ำไม่มาก็ไม่ได้ซักแล้ววันเนี้ย พูดซะยาวเลย ทำยังไม่เสร็จเลย จะเสร็จไหมเนี่ยวันเนี้ย ทีนี้เสร็จแล้ว เราก็จะไปนึ่งกัน แล้วก็เตรียมกระทะ ไหนล่ะ แล้วก็ นี่นะคะ กระทะของเรา ก็ ทาน้ำมันนิดหน่อย ใบตองนี่เหรอไปหาลักเข้ามา เขาไม่อยู่บ้าน ถ้าเขาอยู่ก็จะขอ แต่เขาเผอิญเขาไม่อยู่ นี่ พอเขาไม่อยู่เราก็ขโมย เรียกว่าขโมย แต่เอาจริงๆเราไม่ได้ขโมยนะเราขอ นี่เลยค่ะ เรียงเลย เรียงไปเลย เสร็จแล้วค่อยมาดูกันว่า มันสุกแล้วจะเป็นยังไง น่าจะอร่อยไหม ต้องเรียงให้มันห่างๆกัน นิดนึงกันมันติด มันติดแน่ๆอยู่แล้วแหละถ้าเราไม่ทาน้ำมันแต่เราจะต้องพอมันสุกแล้วต้องเอาน้ำมันมาทาอีกทีนึง เพื่อ ไม่ให้มันติด นะคะ จานร่วง วันหยุดก็มาชวนทำแต่ของกินลุงมิง แล้วบอกจะลดความอ้วนแล้วมันจะลดได้ไหมเนี่ย <laughs> พอวันหยุดทีนึงหาแต่ของมาทำกิน ลูกไม่อ้วนอยู่ได้ไงมีเพื่อนคนหนึ่งเนาะ เมียนายก บอกว่า ลูกชายจะไม่อ้วนได้ยังไงคุณพี่คุณพี่ทำแต่ของให้ลูกกิน คุณแม่ทั้งหลายมีความสุขไหมเวลาเห็นลูกกินใช่ไหม ทุกคนก็คิดอย่างนั้นแหละ ก็เลยต้องทำให้ลูกกินแล้วก็อยากให้ลูกผอมอยากให้ลูกหุ่นดีอยากให้ลูกหล่อ handsome ใช่ไหมเขาเรียกอะไรนะ handsome <laughs> เวลาชมฝรั่งต้องบอกว่า you handsome handsome ใช่ไหมพูดไม่เป็น แต่เขาก็ดีใจแหละพอเราพูดคำเนี้ย เขาก็แบบว่าชมเขานั่นแหละ เดี๋ยวสุกแล้วค่อยมาดูเนาะ มาดูกันค่ะหลังจากนึ่งไปสักพัก นี่กล้องจะเอาไปใกล้ไม่ได้แล้วควันขึ้น เห็นไหมคะ ใสน่ากิน แค่เขาไม่สวยเฉยๆเพราะว่าปั้นให้สวยไม่เป็น ถ้าเป็นแผ่นใหญ่หรือว่ามีบล็อกมันก็น่าจะสวยเนาะ ทำแบบเกี๊ยวซ่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เดี๋ยวจะชิมให้ดูค่ะแป๊บนึง ต่ออีกสัก2 นาที ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะไม่แชร์ไม่เป็นไรกดถูกใจให้หน่อยนิดนึงติดตามให้หน่อยนะคะ เพื่อนๆในเฟซ ช่วยติดตามให้นิดนึงนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามค่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าสุกแล้วอร่อยหรือเปล่า ต้องหา อะไรไปใส่แล้ว ช้อนไหน ไปตักมาชิมดู อ๋อเขามีจานของเขาอยู่แล้ว นี่เลย เห็นไหมคะ เห็นไหม เนี่ยสุกแล้ว โอ้ยติดกันแล้วเห็นไหมเราต้องเอาเขาใส่น้ำมันนิดนึง เอามาชิมก่อน ถามว่าทำไมต้องใส่ใบตอง เพราะใบตองเนี่ย มันเหมาะที่จะมานึ่งทุกสิ่งอย่าง นึ่งปลา นึ่ง ทุกอย่างถ้าใช้ใบตองเนี่ยจะ ดีหมด
ด้วยการนำเนื้อปลาทามาโกะที่หั่นเป็นชิ้นพอดีคำไปแช่เย็นตกแต่งด้วย
นี่ค่ะ
เครเมลแช่สาเกเมล็ด
ดูนะ
และส้มโอ
ข้างในมัน
อยากให้ราดซอสเสาวรสวินิเกรตลงไปเพิ่ม
โอเคนะ รสชาติ จิ้มน้ำจิ้มเปรี้ยวหวานอีกนิดนึง อร่อยเลยล่ะ ต้องเจียวกระเทียมมาโรยอีกหน่อยเนาะ พอดี นี่ค่ะ อร่อย ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ